ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับทาง มารวย Channel นะครับก็ยกตัวอย่างเหรียญมาหนึ่งชนิดนะครับเป็นชนิดละสิบบาทครับมีทั้งหาง่ายหายากปนเปกันไปครับที่สำคัญครับ เหรียญ หนึ่งในสามเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหายากติดลำดับครับมียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านกว่าเหรียญแค่นั้นเองนะครับจึง อยากจะให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญ ดูคลิปนี้กันให้จบนะครับเพื่อเป็นการศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ของไทย ให้ได้ ถ่องแท้ยิ่งขึ้นนะครับว่ามีอะไรใน ตัวเหรียญแบบนี้กันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของเหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆครับที่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งสั่นติดตามให้กับช่องของเรานะครับนั่นก็คือช่องมารวย Channel นะครับเพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจนะครับในการหาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกครับเป็น เหรียญสิบบาทนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับซึ่ง เป็นเหรียญที่มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะครับแต่ก็ยังคงสภาพสวยงาม เหมือนเดิมนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ถึงแม้จะผ่านมาประมาณสิบกว่าปีแล้วก็ตามนะนั่นก็คือ จุดเด่นครับและเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเหรียญสิบบาทชนิดพระเศียรเล็กนั่นเองนะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีสีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ เรามาดูด้านขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญนะก็จะมีลักษณะเป็นรูป เฟืองจักรสลับเรียบนั่นเองนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามครับซึ่งด้านบนนะครับก็จะมีตัวอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ ที่อักษรเบลนี้นะครับจัดทำขึ้นมาเพื่อ อำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับ สำหรับด้านล่างของเหรียญนะครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนะครับนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบล้านนะครับ สองแสนสองพัน เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละหกสิบบาทนะครับซึ่ง ราคาก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าที่ควรครับแต่เนื่องจากว่า มียอดผลิตออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองครับแต่ สำหรับเหรียญแบบนี้นะครับราคาก็อาจจะสูงขึ้น ไปอีก ประมาณ สองสาม เท่าตัวได้ครับราคาอาจจะถึงสองร้อยบาทหรือว่า ร้อย สองร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อยบาทเป็นต้นไปได้ครับก็เนื่องจากว่าเหรียญนี้นะครับ อยากให้ ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเหรียญนี้ครับจะมีเรือนะครับเรือลำเล็กอยู่หนึ่งลำนะครับสองลำซึ่งเป็นเหรียญที่มีเรือสองลำนี้นะครับ ราคาก็อาจจะพุ่งสูงขึ้นอีกนะครับเนื่องเป็นเรือที่ กำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการครับเหรียญเนื้อเกินครับซึ่งมีเรืออยู่ อยู่สองลำนะครับเป็นเรือเล็กๆนะครับแต่ก็ยัง สามารถเพิ่มพูนราคาได้อีกนะครับประมาณสองร้อยถึง สองร้อยห้าสิบ บาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เหรียญแบบนี้นะครับ เราก็มาดูกันอีก แบบหนึ่งนะครับเป็น เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับซึ่ง อายุอานามของเหรียญนะครับก็อยู่เกือบๆจะสามสิบปีกันแล้วนะครับเราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับก็เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญก็จะเป็นลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนั่นเองนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับ ส่วนด้านบนครับก็จะมีอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคาครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย และด้านซ้ายครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนะครับ นั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ สิบ บาทนะครับ รุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ ห้าแสน เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วอยาก จะให้พี่ๆน้องๆนักสะสมนะครับ ซึ่ง สามารถเก็บสะสมได้นะครับ โดยที่ไม่มีผลกระทบต่อ การใช้จ่ายของเรานะครับ ซึ่งการเก็บสะสมก็มีข้อดีอยู่หลายอย่างครับ การเก็บสะสมก็เป็นการออมเงินชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเก็บได้มากเท่าไหร่เราก็ มีเงินออมมากแค่นั้นนะครับสำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญ สิบ บาทรุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี้นะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ครับซึ่งเป็นพระเอกของงานนี้เลยนะครับสำหรับ เหรียญนี้ครับเป็นเหรียญ สิบ บาทครับปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับซึ่งมียอดผลิตออกมาที่ ถือว่าค่อนข้างจะน้อยครับ แล้วก็เป็น เหรียญหายากติดลำดับ ต้นๆนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปฟังการประเมินราคาของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เราก็มาดู ข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญก็เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีสีขาวและสีทอง ราคาอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านขวาของเหรียญก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชและด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบเหมือนเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญ สิบ บาทนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะมี พระปรางวัดอรุณราชวนารามครับส่วนด้านบนครับก็จะเป็น อักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบด้านล่างก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับโดยที่จะมี ข้อความคำว่า บาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับด้านขวาของเหรียญก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับและด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนะครับนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสามนั่นเองนะครับสำหรับ ยอดผลิตนะครับของเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนี่มียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านนะครับหกแสนหกหมื่น หกพันเหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับราคาประเมินไว้ ค่อนข้างจะสูงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเนี่ยราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ ห้าร้อยห้าสิบบาทกันเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันทุกวันสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากว่า ข้อมูลของเหรียญนะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน โปรดติดตามกันที่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมารวย Channel สวัสดีครับ